ยินดีต้อนรับสู่โปรแกรมดูแลสุขภาวะทางจิตกับ Naluri เพื่อให้คุณได้รับประโยชน์สูงสุดจากโปรแกรม เราจะขอประเมินภาวะสุขภาพของคุณก่อน เพื่อใช้ติดตามผลและความก้าวหน้าของคุณ พร้อมเอาไว้ฉลองความสำเร็จหลังจบโปรแกรมด้วย คุณสามารถเลือกใช้ฟีเจอร์ประเมินสุขภาวะทางอารมณ์ซึ่งอยู่ในหน้าหลักของแอป Naluri ซึ่งใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น เพื่อวัดอารมณ์ซึมเศร้า ความกังวล และความเครียด ผลการประเมินสามารถบอกระดับความเสี่ยงได้ทันที Naluri จะใช้ผลการประเมินนี้ เพื่อสร้างโปรแกรมโค้ชที่เหมาะกับคุณ และเอาไว้ติดตามผลสุขภาพจิตใจเมื่อจบโปรแกรม ว่าคุณพัฒนาเป็นอย่างไรบ้าง คุณสามารถทำแบบประเมินกี่ครั้งก็ได้ เพียงทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ ขั้นแรก กดที่โลโก้ Naluri บริเวณมุมบนซ้ายของจอ เลือกแถบโปรไฟล์ จากนั้นเปิดแถบสุขภาพ และเลื่อนไปที่แถบทำการประเมินอีกครั้ง คุณจะสามารถดูผลการประเมินก่อนหน้านี้ได้ และสามารถประเมินใหม่อีกครั้งได้เมื่อคุณพร้อม เช่นเคย ทีมโค้ชของ Naluri พร้อมดูแลคุณทางแชทตลอด เพื่อช่วยให้คุณเข้าใจผลตรวจ และแผนของโปรแกรมสุขภาพ